โต๋ ศักดิ์สิทธิ์พูดแล้วหลังกระทิงบอกไม่ได้ชวน ลั่นผมมันโง่เอง จากกรณีทางเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D ได้มีการเปิดเผยรายชื่อดาราที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม และมีดาราเป็นพระเอก อักษรย่อกออ้างคือกระทิงขุนณรงค์เป็นพ่อข่าย ถือดาวรายรวมๆแล้ว 60 คน ซึ่งหนึ่งในราวรายมีชื่อนักร้องนักแสดงหนุ่มโต๋ ศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรเข้ามาเอี่ยวด้วย โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา 14 กันยายน 2565 ทางรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ผู้ดำเนินรายการข่าวสรยุทธสุธนจินดาได้ออกมากล่าวถึงกรณีเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D ออกมาโพสต์ข้อความกล่าวอ้างว่านักแสดงช่อง 3 เป็นแม่ทีม โดยมีโต๋ ศักดิ์สิทธิ์มีรายชื่อร่วมลงทุนด้วย และได้ติดต่อไปถามยังเจ้าตัว โดยมีรายละเอียดดังนี้ ทางหนุ่มโต๋ ศักดิ์สิทธิ์เผยว่าโดนก่อชักชวนรู้จักกันเพราะอยู่ในวงกลุ่มเล่นบาสลงเงินไป 700,000 บาท แต่โตไม่ได้ไปชวนใครต่อ แรกๆก็ได้ปันผลเข้ามา แต่หลังๆไม่จ่ายเงิน ยืนยันยังไม่ได้เงินต้นคืนและขาดทุนเหมือนกัน ที่ไม่แจ้งความเพราะอาย หนุ่มกรรชัยเผยถึงกรณีข้างต้นว่า หากพบว่ากระทิงมีความผิดจริง หรือมีการร่วมโกงเกิดขึ้น ทางช่อง 3 คงมีมาตรการการลงโทษขั้นสูงสุด อาจจะถึงขั้นปลดออกจากช่อง ส่วนของโต๋ ศักดิ์สิทธิ์เขาออกมาชี้แจงในฝั่งตัวเองเรียบร้อยแล้ว กระทิงขุนณรงค์เผยต่ออีกว่าเล่น Forex จริงครับ แต่ไม่ได้โกงไม่ได้ชวนใครเลยเป็นผู้เสียหาย ตอนแรกได้ตังค์หลังๆไม่ได้ตังค์เหมือนกัน แต่ตอนนั้นไม่กล้าแจ้งความ เพราะไม่ได้เสียหายเยอะ ผมอยากได้เงินคืนเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเขาจะโกง เพราะถ้าโกงก็ไม่เล่น นึกว่าเหมือนธนาคาร แล้วได้กินดอก ยิ่งได้ยิ่งโลภกับเงินก้อนนี้จนคิดว่ามันน่าเชื่อถือ เดี๋ยวจะเอาหลักฐานและเส้นทางการเงินไปให้ DSI ได้ตรวจสอบ ไม่เคยได้รับเงินปิดปากใดๆ ซึ่งถามเรื่องโตกระทิงยอมรับว่าผมเองครับ แต่ผมไม่ได้แนะนำไม่แน่ใจว่ามันเรียกแนะนำหรือเปล่า คือผมไม่ได้พูดว่าพี่ดูสิ ผมเล่น Forex ก็ไม่ได้เอามือถือยื่นให้พี่โตดู ผมเปิดเทรด เขาเห็นเขาถามเรา เราก็เล่าให้ฟัง ที่เหลือไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะไรสักอย่าง ล่าสุด 15 กันยายน 65 โตเปิดใจกับสื่อมวลชนว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ในคำที่ผมโพสต์ใน IG ทุกอย่าง ผมโทษตัวเอง เพราะว่าผมไม่รู้ว่าคิดอะไรถึงหลงเชื่อได้ยังไง โง่มาก เว็บไซต์หนึ่งจะเทรดแทนเราได้ยังไง คือแรกที่ผมโทษเลยคือตัวเอง และที่สูญเสียไปทั้งหมดคือบทเรียนราคาแพงของตัวเอง เจ็บแล้วก็ต้องจำ ส่วนจุดเริ่มต้นคือมีการพูดคุยแนะนำกันในกลุ่มเล่นกีฬา ผมไม่แน่ใจว่าเส้นระหว่างการพูดคุยหรือแนะนำมันคืออะไร เราเรียนรู้จากการที่เราไปเล่นกีฬาด้วยกัน และพูดถึงเรื่องนี้ด้วยกัน แล้วส่งเว็บมา แล้วเราเข้าไปดูมันดูน่าเชื่อถือมาก พูดตอนนี้อาจจะเหมือนว่าผมเชื่อไม่ได้ยังไง แต่ผมพลาดเอง ถามว่าได้มีการพูดคุยกับกระทิงไหมก็ไม่ได้คุยครับ คืออย่างที่ผมเขียนเลย ผมเข้าใจว่ามันคือการลงทุนเป็นราคาที่ต้องจ่ายกับความโง่ของตัวเองณตอนนั้นที่ไม่ทำอะไรเลย มันคือความผิดของผมล้วนๆ ไม่ทราบเลยว่าเราเป็นลูกทีมของใคร และผมก็รู้พร้อมทุกคน ถามว่าติดกับดักความโลภไหมโตกล่าวว่า 3-4 ปีก่อน การลงทุนมีหลายรูปแบบ สมัยนี้มีเยอะกว่าเก่า เราไม่รู้คืออะไร เป็นการลงทุนครั้งแรก ก่อนลงทุนเราต้องรู้ว่ามันคืออะไร หลังจากนี้คือเรามีประสบการณ์เจ็บและจำ ต่อไปนี้จะลงทุนอะไร เราต้องศึกษาและรู้ว่ามันคืออะไร ส่วนเรื่องความเชื่อใจในการลงทุนนั้น ผมโทษตัวเอง ถ้าเราไม่เข้าไปดู เข้าไปเล่น มันคือตัวเราล้วนๆ ผมไม่เคยได้อะไรคืน ยืนยันไม่เคยได้รับเงิน เพื่อไม่ให้พูด ผมมีหลักฐานให้ตรวจสอบได้ ส่วนเรื่องแจ้งความปรึกษาผู้ใหญ่และทนายความอยู่ ส่วนความรู้สึกอายของผมนั้น ตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าคืออะไร และผมทราบเหมือนทุกคน ถ้าคุณเป็นผมแล้วโดนหลอก ผมก็อาย และโทษตัวเองที่ไปหลงเชื่อ อายเขินที่เราไม่รู้เรื่อง ตัวผมก็โดนเหมือนกัน ผมไม่ได้ชวนใครต่อ ยินดีให้ความร่วมมือทุกอย่าง ผมก็คือผู้เสียหาย ขอบคุณทุกกำลังใจ ผมก็พลาดได้ ผมเสียค่าโง่ได้ ผมก็เขินที่จะบอกเราเสียค่าโง่ไป